Oh my god, you're so cute.
You know, it's
สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาสอนหาสัตว์เลี้ยง ทุกตัวในเกมกันดีกว่าครับ นี่สัตว์เลี้ยงวิธีเอายังไงวิธีซื้อว่าอยู่ตรงไหน ให้เรากดไปที่คำว่า pet ครับนี่เราก็จะมีสัตว์เลี้ยงขนมปัง True Dust แล้วก็ ชื่อยาวเกินไปไม่อ่าน แล้วก็เฮอร์เลอร์แซน เราจะสอนทีละตัวเลยดีกว่าครับ เริ่มจากตัวแรก เป็นตัวที่ basic และง่ายสุดขนมปังแซน เราต้อง สมมุตินะ คุณเกิดมาปุ๊บ อันนี้ผมต้อง tier 3ขึ้นไปถึงจะซื้อได้นะครับ ถึงจะใช้ได้ ไอ้จริงก็ tier ไหนก็ไปสู้ไปเล่นก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เป็น tier 3ก็พอจะได้ซื้อได้เลย นี่คุณแบบ สมมตินะคุณเกิดมาปุ๊บ แบบ เกิดมาคุณเลือกตัวอะไรก็ได้ อย่างผมจะสมมติผมเลือกโวลต์44ปุ๊บคุณมากดตรงนี้ กดไปเรื่อยครับ <coughs> ผมเพิ่งตื่นมา กดไปเรื่อย จนกว่าเขาจะย้าย map ให้ครับ ปึ๊บ นี่พอย้าย map ก็กดสตาร์ทไปครับ แล้วเราก็สู้บอส สู้บอสบาเรีย นี่ ซึ่งผมจะสู้แบบไม่ชนะ ผมจะสู้แบบเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับ ซึ่งเราจะมีเวลาจำกัดอยู่ด้านบนหลอดด้านล่าง ให้เรากด สัตว์เลี้ยง60อัน ไอ้80อัน แต่ก่อนแค่60นี่เรากดขนมปังแซไปเรื่อยๆครับ 60อัน นี่ครับ มันจะยากตรงที่เขา ขนมปังแซจะโจมตีเราได้ แล้วก็เดินหนี ทำแบบนี้ เหมือนในแมปหนึ่งอ่ะ ที่เป็นแนวกดคลิกบอลลัดอ่ะ ที่เป็นแซนอ่ะ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ต้องเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ซึ่งจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เรายากมาก แต่ทางที่ดีถ้าคุณมีคอมก็นั่นแหละครับ ใช้โปรแกรมช่วยเลยครับ มันน่าจะง่ายเหมือนผมอ่ะ เพราะมันยากเกินไป ถ้ากดคลิกเองก็นั่นแหละ ไม่มีทางชนะได้ง่ายๆครับ เพราะมันยากมาก อ๋อแล้ว เราสามารถตายได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อันเนี้ย ก็จะมีแค่นี้แหละ อันแรก ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวขนมปังก่อนกันเลยครับ นี่ขนมปัง พอคุณชนะคุณจะได้แบชมา จะต้องใช้ค่ารัด 666 แล้วขนมปังและแบตบาเรีย นี่คุณก็ใช้ไป ความสามารถของขนมปังแซน เขาเดี๋ยวผมค่อยดูละกัน เดี๋ยวผมจะเล่นตัว อะไรดีนะผมคิดก่อน เดี๋ยวผมจะเล่นนี่แล้วกัน เล่น จูเลอร์แซน เพราะเราจะรีวิวแค่ขนมปังเราคงไม่ต้องแชร์อะไร นี่ขนมปังแซนจะเสกแกสเตอร์บัตเตอร์และโจมตี มานี้ครับ นี่ ประมาณนี้ แล้วเขาจะหิวเลือดเราทุกๆกี่วินะน่าจะประมาณ5 10 วิกว่า10 ถึง 11 วิหรือเปล่า มารีวิวตัวต่อไปกันดีกว่าครับตัวต่อไป นะสอนหาตัวต่อไปกันดีกว่า ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เพราะมันยากเกินไป มันทำยากมากตัวนี้นั่นก็คือ ตัวต่อมา True Dust ใช้แบต Your Down Fail ซึ่งวิธีการได้รับแบต Your Down Fail สิ่งแรกที่เราต้องทำเลย เกิดมาสมมติคุณเกิดมาปุ๊บให้คุณนั้นเลือกแซนเหมือนเดิม ตรงนี้ เหมือนเดิมเลือกตัวอะไรก็ได้แล้วจากนั้นให้กดคลิกตรงนี้ไป เข้าโหมดเดิม <coughs> เดี๋ยวผมตัดภาพตอนเข้าโหมดเดิมแล้วนะครับ พอคุณเข้าโหมดเดิมมาแล้วให้คุณกดเริ่มเกมเหมือนเดิม แล้วก็ดูแอนิเมชันหันไปหันมาที่ไม่มีเพลงไป จากนั้นก็รอ ปึ๊บนี่ พออันนี้พอเดี๋ยวรอสักแป๊บโอ้ยมันนานมาก จากนั้นพอเราอันนี้แล้วให้เราวิ่งมาตรงนี้ไม่ต้องสนใจ แล้วก็ซูมหน้าจอเราก็จะเห็นนี้แล้วเรากดไปนี่อันนี้กดไปเลย จากนั้นก็รอครับ ปุ๊บ แล้วก็รอข้อความแชทเราก็จะเด้งขึ้นรัวๆเราก็ไม่ต้องสนใจเราก็แค่รอไปเรื่อยๆนี่เราก็จะเข้าอีกด่าน นั่นคือ True Dust เราจะมีอยู่3ชีวิต โดยเราต้องกดคลิก True Dust 66 รอบโดยมีแค่3ชีวิต แล้วเขาโจมตีโหดมากเลย จะประมาณนี้ครับ กด ตรง เซฟไฟล์จะกลายเป็นสีแดงแล้ว นี่ครับ True Dust หน้าตาจะประมาณนี้ เราจะมี3ชีวิตแล้วกดไป ค่อนข้างจะยาก ซึ่งผมอ่ะเกลียดท่านี้มากเลยครับ ท่าอะไรนะที่มันเป็นการปากระดูกรัวๆที่มันจะปล่อยกระดูกรัวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ท่าหอบลงอ่ะ โคตรท่านี้แหละท่านี้แหละสองท่านี้แหละ มันน่ารำคาญมากเลยครับ ในการสู้อ่ะ ผมเลยไม่ได้สักทีเพราะไอ้ท่าเนี้ย เข้าใกล้ไม่ได้แถมก็เดินหนีอีกอ่ะ มันยากตรงนี้แหละครับ ถ้าเปลี่ยนให้5ชีวิตก็น่าจะง่ายขึ้นเยอะนี่จะประมาณนี้ แต่ผมบอกความสามารถสัตว์เลี้ยงในโหมดนี้เลยแล้วกัน ความสามารถของสัตว์เลี้ยง True Dust นั่นก็คือ จะเป็นการโจมตีแล้วก็จะไม่ฮิวเลือด แต่ไอจะโจมตีถึง3ครั้ง ภายในเวลา3วิ3วิเวลา3วิ แล้วก็จะบวก damage ของผู้เล่นอีก 10% เป็นตัวที่ดีที่ดี ถ้าสำหรับผมเลยเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้ว ในเกมเป็นสำหรับสาย damage นะ ตัวต่อมาเลยครับ ก็คือไอตัวนี้ วิธีได้รับเป็นตัวที่หาง่ายที่สุดในเกมแล้วครับ ง่ายอาจจะง่ายกว่าเฮอร์เลอร์แซน นั่นก็คือ คุณนั้นกดไปที่คำว่า game pass แค่นี้นะครับ แล้วก็ซื้อเลย366เป็นตัวที่โจมตี เป็นตัวที่จะฮิวเลือดและโจมตีไปในตัวด้วยครับ ซึ่งเป็นตัวที่โจมตีแรงเท่า True Dust เลย แต่น้อย แต่มันไม่ค่อยดีเท่า True Dust ตรงที่มันไม่ boost ครับแต่มันก็โจมตีช้ากว่า ตัวสุดท้ายเฮอร์เลอร์แซนเฮอร์เลอร์ไอ ตัวละครตัวนี้เราไม่ต้องเราต้องมีแบตอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันชื่อเรือ ซึ่งผมไม่รู้วิธีเอาแบตนี้นะ ผมไม่รู้ดี ผมได้มายังไง ผมยังไม่รู้เลย หรือว่ามันจะไม่ต้องใช้ก็ได้ คุณนั้นก็แค่ ใช้ค่า dust อยู่ที่ 3,333 ก็คือค่า dust แล้วก็บวกกับ tier 5พอคุณซื้อตัวนี้ไปปุ๊บ tier คุณจะลดเหลือ tier 4นี่นะครับ แต่เฮอร์แซนเป็นตัวที่ไม่ค่อยเก่งมาก มั้ง ไม่เก่งมากมั้ง เขาจะมีความสามารถที่ดีตรงที่ฮิวเลือดเราเร็วกว่าเดิมครับ แต่ damage จะไม่ค่อยแรงมาก เอาง่ายๆ ตัวนี้เป็น ถ้าจัดในหมวดหมู่ของตัวสัตว์เลี้ยงทั้งหมดจะมีถึง4หมวดหมู่ครับ ได้3หมวดหมู่ นั่นคือเอา สาย damage สาย speed แล้วก็ เลือดนี่ เนี่ยพอเราโดน damage ไปปุ๊บ นี่เขาก็จะฮิวเลือดเราเร็วขึ้น นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ ถ้าผมแนะนำว่าคุณควรหาสามตัวในหนึ่งในสี่ตัวนี้ควรหาตัวไหน ผมแนะนำเลยถ้าแบบเอาไม่ยากเกินไปก็ สองตัวที่ผมแนะนำนั่นก็คือขนมปังกับไอ้ขนมปังกับ ตัวเติมครับ เป็นตัวที่ใช้ฮิวเลือดได้ดีครับ ถึงจะไม่ดีเท่าเฮอร์เลอร์แซนแต่เฮอร์เลอร์แซนผมมองว่ามันกากมากเลยครับ แต่ผมก็ใช้อยู่ก็เพราะผมเน้นฮิวเลือดมากกว่าครับ เอาชีวิตรอด เพราะในโทรศัพท์มันก็สู้ยากอยู่แล้ว ถ้าผมใช้เป็นตัวพวกขนมปังเลยพวกนี้เป็นสาย สมดุลอ่ะ ผมก็คงสู้ไม่ได้หรอก เพราะผมต้องการเลือดมากๆ ตอนผมสู้ MTT phase 2อ่ะ สู้ยากมากเลย ต้องการเลือดตลอดเลย คือเลือดหายบ่อยเพราะ อันนี้ถ้าคุณไม่คุณอาจจะเคยเจอหรือไม่เคยเจอหรือเปล่า นั่นคือผมจะเลือดลดหายเร็วเพราะอะไรวะ เพราะแอนตี้ไวรัสมากเลย คือแบบโผล่มาทีอะไรผมเลือดลดทุกทีอ่ะ คือแบบ หนักจนตายได้เลยก็คือแบบ คือเนี้ย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละ ยาวเกินไป อัปเดตเมื่อไหร่จะอัปเดตนะเห็นในลีกมี Green Sans แน่3-4 เดือนที่แล้ว น่าจะมีมั้ง Green Sans อ่ะ อยากเห็นมากเลย อยากเห็นไมเคิลแจ็คสันในตำนานสีเขียวอ่ะ ชื่อในวิกิข้อมูลเขียนเอาไว้ อ่านมาหมดแล้วข้อมูลของวิกิ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรให้สอนหาแล้ว accessory ก็สอนหาตอนอัปเดตแล้ว เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้สอนหามั่งในคลิปหน้าจะหาได้ <coughs> ไม่มีละ accessory ก็สอนไปแล้ว พวกนี้ก็อันนี้ เออหรือผมยังไม่เคยสอน accessory อีกเยอะเลย พวกนี้ สองอันนี้ ถ้าคุณอยากให้ผมสอนหาก็ คอมเมนต์ได้นะ ผมรู้วิธีหาของสองตัวนี้ละ เพราะผมหาข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลย มันจะมีอันหนึ่งที่เขาใครจะใช้คณิตศาสตร์เยอะมาก คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย